ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ผวาเจ๊งแล้วงบกองทุนไทยแต่จ้างเขมรร่วมแสดงปูดหลักฐานดาราสาวเขมรชัดเลยตัวตึงชอบเคลมชุดไทยล่าสุดเพจดังปูดหนังประวัติศาสตร์ไทยส่อเจ๊งจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ค่ะหลายสื่อมีการรายงานกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จัดงานแถลงข่าวหนังพระร่วงมหาศึกสุโขทัยเมื่อกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์มีการจัดงานแถลงข่าวภาพยนตร์เรื่องยิ่งใหญ่พระร่วงมหาศึกสุโขทัยสร้างจากแรงบันดาลใจในการสถาปนากรุงสุโขทัยกับการผนวกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และจินตนาการเข้าไว้ด้วยกันนำโดยสองนักแสดงมากฝีมือค่ะเต้ยพงศกรเมตตาริกานนท์โคจรมาประชันบทบาทสุดเข้มข้นค่ะกับแก๊ปธนเวชสิริวัฒนกุลพร้อมเสริมทัพด้วยทีมนักแสดงคุณภาพแต่ที่กลายเป็นประเด็นฮือฮาค่ะก็คือนักแสดงที่ชื่อว่าสตรีเพชรยำนักแสดงชื่อดังจากประเทศกัมพูชาโดยผ่านฝีมือผู้กำกับคนเก่งค่ะอย่างณชาติชายเกตนัทได้โปรดิวเซอร์มากฝีมือค่ะก็คือวินอนาวินวิภาสวัสดิ์นางแทนเป็นผู้ควบคุมการผลิตซึ่งด้านโปรดิวเซอร์วินอนาวินกล่าวว่าโปรเจกต์หนังเรื่องนี้เป็นการต่อยอดมาจากพระร่วง The Musical ซึ่งก็ตอนนั้นได้รับความสนใจจากผู้ชมเป็นจำนวนมากก็เลยมีการต่อยอดไปว่าแล้วถ้าเอาเรื่องราวของพระร่วงซึ่งเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่อยู่ในสายเลือดของคนไทยอยู่แล้วเป็นเรื่องที่คนไทยรู้จักและอินไปกับตำนานการเล่าขานต่อกันมาแล้วนำสิ่งเหล่านี้มาปรับเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอโดยถ่ายทอดผ่านศิลปะภาพยนตร์ก็ถือว่าเป็นสื่อที่สามารถเข้าถึงผู้ชมในวงกว้างได้มากกว่าและยังเป็นการถ่ายทอดบทเรียนในอดีตมาใช้ในปัจจุบันและอนาคตเพราะเรามองว่าเมื่อคนดูหนังเรื่องนี้จบนอกจากความสนุกที่ชวนให้ได้ลุ้นระทึกยังเป็นการต่อยอดค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมหรือเกิดเป็นประเด็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เชิงประวัติศาสตร์และศิลปะและที่สำคัญหนังเรื่องนี้ยังเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่เราจะสามารถส่งผ่านไปให้คนทั่วโลกได้เข้าใจและเรียนรู้ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมไทยได้เป็นอย่างดีอีกด้วยอย่างไรก็ตามค่ะต่อมาก็มีกระแสตีกลับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะคนไทยในโลกโซเชียลค่ะที่มีการออกมาแห่บอยคอตภาพยนตร์เรื่องนี้เช่นเพจกรุงเทพวันนี้ค่ะได้มีการโพสต์ว่า แจ้งข่าวอีกรอบครับเรื่องพระร่วงมีดาราเขมรเล่นด้วยชื่อแยมสีเพชรและบอกว่าที่สำคัญเป็นตัวเคลมชุดไทยอีกเอายังไงดีครับท่านผู้ชมพร้อมกับมีการแนบภาพโปสเตอร์ภาพยนตร์ค่ะที่ก็มีดาราเขมรร่วมอยู่ด้วยและก็มีภาพดาราสาวเขมรค่ะที่มีการใส่ชุดไทยร่วมงานในประเทศเขมรทำให้มีคนค่ะเข้าไปแสดงความคิดเห็นไม่สนับสนุนภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะมีการนำเอาคนเขมรมาร่วมเล่นเป็นจำนวนมากอีกคอมเมนต์ค่ะก็มีการตั้งคำถามว่าดาราไทยไม่มีแล้วหรือไงครับและก็ไม่สนับสนุนเขมรชอบเคลมทางด้านเพจดักนิวส์ค่ะก็ได้มีการโพสต์ว่ากัมพูชาเคลมชุดหนังไทยเรื่องพระร่วงเป็นชุดเขมรโบราณอีกแล้วแถมยังบอกตัวเองคิดได้ก่อนแม้แต่ใต้โพสต์ค่ะของผู้เขียนบทเรื่องพระร่วงมหาศึกสุโขทัยนายจรุนพรปรปักษ์ปไลนักเขียนบทและก็นักวิจารณ์วรรณกรรมอิสระที่ได้มีการโพสต์โปรโมทหนังเมื่อไม่กี่วันก่อนก็โดนถล่มยับค่ะเช่นมีนักแสดงเขมรที่เคลมไทยฉ่ำมาแสดงให้น่าดูแค่ไหนก็ไม่สนับสนุนแอบผิดหวังตรงนี้เหมือนกันค่ะไม่น่าเลยนักแสดงเขมรใส่ชุดไทยเคลมไทยงานนี้ดราม่าฉ่ำๆแน่นอนผิดหวังมากค่ะเหมือนส่งเสริมให้มันเคลมขอแบนหนังและละครทุกเรื่องที่มีเขมรร่วมแสดงพร้อมกับมีการแนบภาพดาราสาวเขมรค่ะที่มีการใส่ชุดไทยนำไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียลของตัวเองและก็มีการยกย่องบอกว่าเป็นของกัมพูชาโดยเธอมีการโพสต์ว่าขอโทษนะนั่นเป็นคอสตูมของกัมพูชาอีกคอมเมนต์ค่ะก็มีการตำหนิแรงว่าหนังประวัติศาสตร์ไทยแต่ทำไมเอาคนเขมรมาเล่นอันนี้ไม่ได้เคลมจ้าแต่มาแสดงในหนังประวัติศาสตร์ไทยแบบนี้ไม่โอเคล่าสุดค่ะเพจดักนิวส์ก็ได้มีการออกมาโพสต์เพิ่มเติมเรื่องนี้ว่าเจ้าของหนังหวั่นเจ๊งคนไทยแห่แบนหลังเอาสาวเขมรที่ชอบเคลมชุดไทยมาร่วมแสดงก็ยิ่งทำให้คนค่ะเข้ามาขุดพฤติกรรมของเขมรที่ชอบเคลมไทยโดยเฉพาะด้านภาพยนตร์ค่ะก็มีให้เห็นมาแล้วเช่นพระไม่ร่วงเขมรร่วงแน่นอนเหมือนแม่นุนที่ก๊อปปี้แม่นาคหากคุณผู้ชมยังจำกันได้ค่ะก็คือภาพยนตร์หนังผีค่ะเรื่องแม่นุนที่เรียกว่าก๊อปปี้แม่นาคของไทยมาทั้งดุนพอเข้ามาฉายในประเทศไทยค่ะก็กลายเป็นว่าแป๊กจนทำให้ผู้กำกับของเขมรค่ะมีการออกมาแสดงความคิดเห็นไม่พอใจโพสต์เดือดชวนคนเขมรหยุดซื้อสินค้าและดูหนังไทยและสมาคมหนังเขมรก็ถึงขั้นออกแถลงการณ์กันเลยทีเดียวจากนี้ค่ะก็ต้องมาติดตามกันว่ารายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเมื่อเข้าฉายแต่อีกประเด็นค่ะที่ผุดขึ้นมาตอนนี้เรื่องของการนำนักแสดงเขมรมาร่วมแสดงนั้นมีนัยยะอะไรแอบแฝงหรือไม่โดยมีคนออกมาตั้งข้อสังเกตว่าหนังเรื่องพระร่วงที่เอาดาราเขมรตัวเคลมชุดไทยมาเล่นสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เป็นหน่วยงานที่ขึ้นกับสำนักนายกปลอดภัยและสร้างสรรค์โห ไม่ใช่ละ ย้อนแย้งสุดๆ องค์กรนี้ใหญ่พอควรนะ คนทั้งองค์กรไม่รู้เลยสักคน เป็นไปไม่ได้ มันออกมาได้ยังไง ไม่มีคนทัก ไม่มีคนท้วง ไม่มีคนติงได้อย่างไร อย่างไรก็ตามหลายคนค่ะ ก็มีการโฟกัสไปอีกว่า ดาราสาวเขมรที่เข้ามาร่วมแสดง รับบทเป็นธิดาขอมนั้นก็ไม่เหมาะสมค่ะ เพราะขอมก็คือขอม ไม่ใช่เขมร หากศึกษาประวัติศาสตร์ก็จะรู้ว่าขอมไม่ใช่เขมรอย่างแน่นอนสำหรับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กองทุนประกอบด้วยเงินค่ะ ที่ได้รับจากการจัดสรรจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะตามกฎหมายว่าด้วยองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเงินค่าปรับจากการลงโทษผู้ละเมิดลิขสิทธิ์หรือสิทธิ์ของนักแสดงที่ได้รับเงินจากต่างประเทศหรือองค์กรระหว่างประเทศเงินค่าตอบแทนค่าบริการหรือรายได้จากการดำเนินกิจการหรือสิทธิประโยชน์ของกองทุนเงินหรือทรัพย์สินที่มีผู้บริจาคหรือมอบให้รวมทั้งเงินหรือทรัพย์สินที่ตกเป็นของกองทุนหรือดอกผลหรือประโยชน์ใดๆที่เกิดจากทรัพย์สินของกองทุนกองทุนมีฐานะค่ะเป็นหน่วยงานของรัฐที่ไม่เป็นส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณและรายได้ของกองทุนไม่ต้องนำเข้าส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดินกำหนดให้มีการจัดสรรเงินของกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะตามกฎหมายว่าด้วยองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ให้แก่กองทุนเป็นประจำทุกปีและกำหนดให้ค่าปรับที่ได้รับชำระตามคำพิพากษาลงโทษผู้ละเมิดลิขสิทธิ์หรือสิทธิ์ของนักแสดงตามกฎหมายว่าด้วยลิขสิทธิ์จำนวนหนึ่งตกเป็นของกองทุน
คุณอยู่กับดรมาริกานะคะ นี่คือดรมาริกาสกินแคร์และนี่เป็นครีมตัวแม่ของดรมาริกา และใครๆก็ใช้กัน ตัวนี้นะคะจะเป็นครีมที่มีส่วนผสมของ niacinamide ที่จัดการเรื่องฝ้ากระและก็ความหมองคล้ำ และมีวิตามินอ e, ีและมีน้ำแร่ธรรมชาติจากประเทศฝรั่งเศส คือ Earth Marine Water G และก็มีสารสกัดจาก placenta protein จากรกวัว และมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ทั้งหมดนี้นะคะจึงเป็นตัวครีมที่ทำให้ผิวหน้าของคุณนั้นนะคะ หายหมองหายคล้ำ แล้วก็ไม่มีรอยเหี่ยวย่น ต่อต้านอนุมูลอิสระ คือทำให้ลดความแก่นั่นเองนะคะ แล้วก็ลดวัย ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร ดูหน้าดรมาริกาไว้นะคะ และตัวนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ดรมาริกาหน้าตาดี
โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ สอง กระปุก จากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท จ่ายเพียง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม หรือ ไลน์ แอท ช็อปสิ ดอท สโตร์ อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะคะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ